แล้วเฮียจิมคิดว่าหล่อป่ะครับ มิ้นซอกแซก <laughs>
มิ้นซอกแซกสวัสดีครับ ผมจิมมี่จิตรพลนะครับ
สวัสดีครับซีทวินันครับ
พวกเราสองคนมาจากซีรีส์เรื่อง Vice Versa หรือว่ารักสลับโลกนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Mint
ซอกแซกซอกแซกใช่ไหมเอ่ย
อ่า Mint ซอกแซกนะครับ วันนี้เรามาถ่ายคอลัมน์
<laughs> Mint Hang Out โอ้
อร่อยเนาะ
กินไปเต็มคาบอยู่นะ มีอะไรนะ สปาเกตตี้ meatball วากิว มีพิซซ่า Whopper มี
อืม
lobster roll แล้วก็อันสุดท้าย
อ่า
ice plant
อ่า
ซึ่งเราก็ฟาดเรียบหมดเลย
ทีเรื่องของกินนี่จำเก่งเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> วันนี้กิจกรรมของเรานะครับ ก็มีถ่ายรูปนะครับแล้วก็
ถ่ายรูป กินอาหาร
มี ทานข้าวเนาะแล้วก็เล่นตู้เกม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีระบายสีนะครับ
สุดท้ายอืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ ใน Mint ซอกแซกนะครับ
ซอกแซกซอกแซกซอกแซก
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้นั่งรอกินอาหารครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้โหยมากครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยง ตอนนี้กี่โมงแล้วเฮีย
ห้าโมงเย็น
ไม่ไหวแล้ว <laughs> หิวแล้ว
ไหนอยากกินเมนูไหนก่อน
โอ้เมนูแรก
แต่จริงๆมีของหวานด้วยนะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวมีของหวานด้วย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเรากินคลีนไม่ใช่เหรอเรา
ใช่เราก็ไม่กินของหวานไง
อ่า
ให้ใครกินแทน ชอบกินของหวานไหม
<laughs> ชอบมาก แต่ว่าตอนนี้พยายามคุม แต่ว่าก็ตอนนี้ก็หลุดแล้วนะ
กินไม่ได้หรอก
หลุดหลุดหลุดมาสักพักแล้ว
<laughs> เข้าซีนก็กินตลอด คิดว่าหล่อไหม
แล้วเฮียจิมคิดว่าหล่อป่ะครับ
อืม ไม่นะ <laughs> ต้องไปถ่ายคู่กัน ต้องถ่ายคู่กัน
อ๋อต้องถ่ายคู่กัน
เออ
โอเค
<laughs>
โอ้ดูเฮียดิ
ล้อเล่น หล่อมากน้อง
<laughs> ไป โอเคเฮีย เมื่อกี้ทำอะไรอยู่ครับอืม
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูป แต่อยากรู้ว่าข้างหลังคืออะไร
ข้างหลัง
เนี่ยไอ้พื้นหลังอะมาดูมาดู คือสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ๋อ เป็นกระป๋อง ตอนแรกเราก็คิดว่าปลากระป๋อง ที่ไหนได้เป็นกระป๋องเฉยๆ
ปลากระป๋องมันควรจะเป็นกระป๋องเตี้ยๆไหม
<laughs> ไม่ก็ดูไกลๆมันเห็นแต่แบบครึ่งๆนิดเดียว
รอ
เออ งั้นเดี๋ยวเหลืออะไรอืม
เหลือระบายสี
เหลือระบายสี งั้นไประบายกัน
ครับ
อ๋อ
ครับก็สนุกมากนะครับ
ตอนนี้
ก็ขอขอบคุณทีมงานของ Mint ทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับเชิญพวกเราสองคนมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
แล้วก็คือเต็มท้องด้วยกินหลายๆอย่างแล้วก็ได้เล่นเกมด้วยไม่เราเล่นเกมด้วยเล่นเกมตู้เกมแล้วก็มีเล่นเมื่อกี้ด้วยนะไอ้ตั้งเต
อ่า เล็งกินอย่างเดียวอะเราอะ อ่า อ่าครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ่ายรูปได้รูปกลับบ้านไปคนละรูปเลย
อืม อ่า แล้วก็ได้รูปสวยๆไปฝากแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ
อ่าใช่อืม
ผมชอบตู้เกม
ซีชอบซีชอบไอ้มุมข้างล่างนะที่เราถ่ายด้วยกันอ่ะอันนั้นสวย
ผมชอบตู้เกม อ่าฮะ
background สวย
อ่าดูมีความแบบ
เออแต่
colorful
อืมแต่เอาจริงๆมันก็สวยทุกที่แหละ
ใช่
ใช่ก็อยากให้ทุกคนลองมาดูกันนะครับแบบเออลองมาดูเอ้ยที่เราไปถ่ายกันเป็นไงบ้าง
อ่า แล้วก็ถ้าว่างๆก็แวะมาถ่ายรูปตามพวกเราได้นะครับ
อ่า ได้
ครับ ก็ติดตามชมนะครับ Vice Versa หรือว่ารักสลับโลกนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ
หรือว่าดูทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับทั่วโลกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ ไอ จี Jimmy วาย เจ พี นะครับ
ของ C ก็มีช่อง YouTube แล้วก็ ไอ จี ก็ Twitter ก็คือเป็น C ทวินันหมดเลย
ครับ ส่วนผลงานของพวกเราสองคนก็ติดตามได้ทางช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับ
โอ้ยน้องลืมอันนึง
อะไร
YouTube ซีซอ
อ่า
ฝากด้วยฝากด้วยแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียัง active อยู่แต่ว่าเหมือนเราดูไปเรื่อยๆก่อนแบบเอ้ยจะหาคอน
มามาถ่ายกับพี่ก่อน
อ่ะได้ได้ได้
อย่าเพิ่งไปทำ YouTube ถ่ายซีรีส์ให้จบก่อน
<laughs> โอเคโอเค โอเคได้กับเฮียก่อนถ่ายกับเฮียก่อน
<laughs> ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน
บาย